Levi's LVC สามารถหาซื้อได้ที่ไหนไลไลถามไลวันนี้นะครับจะมาตอบคำถามแฟนรายการนะครับว่า Levi's LVC สามารถหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปบอกแหล่งซื้อเนี่ยนะครับผมจะอธิบายสั้นๆสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Levi's LVC ก่อนนะครับว่า Levi's LVC คืออะไร Levi's LVC เนี่ยนะครับคือแบรนด์ย่อยของ Levi's นะครับที่เป็นโปรเจกต์นะครับที่เขาต้องการจะ reproduction นะครับงานยีนในอดีตนะครับตั้งแต่ยุคโบราณยุคดั้งเดิมเนี่ยนะครับเอามาตัดเย็บใหม่นะครับเพื่อให้นักสะสมเนี่ยครับได้เก็บกันนะครับผมซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็โปรเจกต์เนี้ยนะครับเริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับผม คราวนี้นะครับตัวยีนของ LVC เนี่ยหน้าตามันก็จะแตกต่างจากยีนรุ่นอื่นๆเพื่อนๆมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นป้ายแบบโบราณอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีตั๋วการันตีแบบนี้แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับที่เราก็จะพอดูออกนะครับว่ามันเป็น Levi's LVC นะครับส่วนมากมันก็จะเป็นผ้าดิบนะครับผมคราวนี้มันก็จะแตกต่างจากยีนผ้ายืด หรือว่าเป็นพวกยีนพวกรุ่นพรีเมียมอย่างนี้นะครับอย่างที่ในมือผมนี่ก็จะเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นรุ่นธรรมดานะครับอันนี้ก็น่าจะพอที่จะแยกแยะกันได้นะครับทีนี้ผมมาบอกแหล่งซื้อครับแหล่งซื้อเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยถ้าเราต้องการจะซื้อของแท้และแน่นอนเลยจริงๆเนี่ยนะครับก็แนะนำนะครับให้ไปซื้อที่ร้านรีวายนะครับสาขาไอคอนสยามนะครับแล้วก็ร้านรีวายสาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับซึ่งก็จะมีอยู่แค่สองสาขาเท่านั้นนะเพื่อนๆตัว Levi's LVC เองเนี่ยนะครับเท่าที่ผมไปเห็นแวบๆมานะครับในร้าน Levi's นะครับก็จะมีนะครับเป็นรุ่นนะครับหนึ่งเก้าสี่เจ็ดนะครับหนึ่งเก้าห้าสี่ หนึ่งเก้าห้าห้าแล้วก็เห็นล่าสุดเลยนะครับโผล่มามีหนึ่งเก้าหกหกโผล่มาด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยครับสามารถแวะเวียนไปได้ที่ร้าน Levi's นะครับส่วนใหญ่งานของ LVC ณปัจจุบันเนี่ยนะครับจะเป็นงาน Made in Japan เพื่อนๆแต่ถ้าใครเนี่ยนะครับสนใจอยากจะได้งาน Made in ยู เอส เอ เนี่ยนะครับอันนี้นะครับทางหน้าร้านเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมเพราะว่าทาง Levi's LVC ที่เป็นลายผลิตของ Made in ยู เอส เอ เนี่ยได้ปิดไปนานแล้วนะครับผมดังนั้นเพื่อนๆนะครับถ้าอยากจะหาตัว Made in ยู เอส เอ เนี่ยก็หาที่ตลาดมือสองนะครับหรือก็หาตามพ่อค้ามือสองเอานะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไขข้อข้องใจแต่เพียงเท่านี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
Eakko.